มดดำเฉลยเองสาเหตุเครียดปากเบี้ยวพ่อมีเอี่ยวเรื่องนี้พร้อมเหตุผลจบวงการบันเทิง ยี่สิบ ปี ถ้าพ่อโหวตสวน เรียกว่ายังเป็นข้อสงสัยให้หลายคนได้คิดกับประเด็นที่คุณมดดำคชาภาเคยโพสต์ข้อความเป็นในถึงพ่อกรณีโหวตประธานสภาจนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นล่าสุดค่ะคุณมดดำก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดเรื่องนี้ในรายการแฉว่าณวันที่โพสต์ลงไปเนี่ยคิดในใจเลยนะถ้าพ่อโหวตสวนฉันก็จบวงการบันเทิงไม่เคยตอบใครถ้าวันนั้นพ่อมีพรรคฝ่ายค้านโหวตสุชาติตันเจริญเป็นประธานสภาสวนแล้วก็น่าจะชนะด้วยนะวันนั้นจริงฉันก็พร้อมที่จะจบวงการบันเทิงและจะไม่อยู่หน้าจออีกเลยโดยคุณมดดำก็เผยว่าฉันยังเชื่อมั่นในหลักประชาธิปไตยวันนั้นทุกคนอยากจะสัมภาษณ์ฉันหมดทำไมมดดำถึงลงอย่างนั้นคือเป็นสัญญาผูกมัดว่าพ่อถ้าพ่อโหวตสวน ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิงฉันจบก็เป็นการผูกมัดกูถึงเครียดปากเบี้ยวนี่ไงก็เป็นคำพูดของคุณมดดำนะคะที่พูดไว้ในรายการแฉค่ะ